กำลังจะเดินทางไปซื้อของนะครับที่ตลาด Mirpur1 ค่าขึ้นสามล้อประมาณ สี่สิบ ตากาครับตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบหก บาทนะครับ ที่นี่เขานิยมรับประทานนกพิราบนะครับ มาตลาดเนี่ยก็ต้องไม่พลาดนะครับมาดูปลากันครับปลาช่อนบังคลาเทศอันนี้ปลากระโห้ปลาขาวครับตัวยาวเป็นเมตรเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองธากา บังคลาเทศนะครับ ก็หลังจากที่ผมกลับไปพักร้อนที่ไทย ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจะเดินทางไปซื้อของนะครับที่ตลาด Mirpur1 ก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศที่ตลาด Mirpur1 ว่าวันนี้ครับผมจะซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับบังคลาเทศครับเขาก็ถือศีลอดกันนะครับ ก็เป็นช่วงรอมฎอนครับ ผู้คนส่วนใหญ่ในบังคลาเทศช่วงนี้เขาก็จะอดอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยครับนั่งนั่งสามล้อริกชอไปที่ตลาดนะครับวันนี้ เฮียมาไกด์เราครับนี่บอยซันครับคนเดิมนี่ เป็นไกด์นะครับเนี่ยพาเราไปตลาดไปซื้อของซื้อของครับ ก็จะอาศัยคนนี้ครับพาเราไปครับ เวลาที่บังคลาเทศนะครับก็จะแตกต่างจากที่ไทยหนึ่งชั่วโมงนะครับ เวลาท้องถิ่นที่นี่ก็จะช้ากว่าไทยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ในบังคลาเทศนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเดินทางโดยใช้ริกชอนะครับ ก็คือสามล้อปั่นอย่างเงี้ยครับก็จะเรียกว่าริกชอนะครับ ผมเองก็ใช้บริการบ่อยครับเอ่อถ้าเราจะเดินทางไปไหนส่วนมากใช้ริกชอเนี่ยสะดวกที่สุดนะครับ ถ้าเอ่อเดินทางไปไกลๆหน่อยก็จะเป็น ซี เอ็น จี นะครับ หรือว่าสามล้อเครื่องนะครับ ที่นี่จะใช้เป็นก๊าซ ซี เอ็น จี นะครับเขาก็จะเรียกว่า ซี เอ็น จี ก็ห่างหายไปนานแล้วครับ ผมกลับไปพักที่ไทยนะครับ เป็นเวลาเกือบสองเดือนนะครับ <laughs> เกือบสองเดือนเต็มก็ตอนนี้กลับมาแล้วก็จะพยายามทำคลิปให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับ ค่าขึ้นสามล้อประมาณ สี่สิบ ตากาครับตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบหก บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตลาดนะครับ ไฮ นี่ครับแตงโมเพียบเลยครับช่วงนี้ ลูกใหญ่ๆนะเลยครับ
হ্যাঁ ভাই, আমাদের পাইকারি মার্কেটে আপনি পাবেন শার্ট, প্যান্ট, গেঞ্জি, পাঞ্জাবি, বাচ্চাদের
ครับช่วงนี้ครับผักผลไม้เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษเลยครับ
সকল ধরনের পোশাক। তাছাড়া এখানে পাবেন বৃহত্তম পাইকারি মার্কেট, বঙ্গবাজারের সুপরিচিত ব্যবসায়ী ভাইদের নামি দামি ব্র্যান্ডের বিশাল বিশাল শোরুম। আমাদের সংস্কৃতি মার্কেটের দ্বিতীয় ও তৃতীয় তলায় পাইকারি মার্কেটে আপনাদের সাদরে আমন্ত্রণ।
ตลาดก็มีขายทุกอย่างนะครับ ตลาดมีภูวันนะครับ ก็เราเคยมาถ่ายเป็นตลาดคลิปที่เป็นตลาดปลานะครับ ตลาดนี้ ที่บังคลาเทศนะครับ เขาจะขายไก่ขายเป็ดกันอย่างเงี้ยครับ จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเลยครับ นี่ครับ มีเป็ดมีไก่แล้ว แล้วมีนี่ครับ นกพิราบก็มีนะครับเนี่ยครับ ที่นี่เขานิยมรับประทานนะครับ เป็นนกนกพิราบนะครับ ก็แปลกดีครับ ไก่เขาก็จะรับประทานแบบตัวไม่ใหญ่นะครับ เป็นไก่แบบรุ่นๆ มาตลาดเนี่ยก็ต้องไม่พลาดนะครับมาดูปลากันครับ ที่นี่ปลาเขาจะมีหลากหลายชนิดนะครับ ปลาสดๆที่เขารับมาขายกันนะครับ นี่ครับ ปลาเนี่ยสดๆใหม่ๆเลยนะครับโอ้ อันนี้ปลาช่อนครับนี่ปลาช่อนปลาช่อนบังคลาเทศ ครับ มีไซส์ใหญ่เลย นี่ โอ้นี่ปลาขาวครับ นี่ครับ ใหญ่มากแล้วตัวนี้ ตัวยาวเป็นเมตรนะครับ นี่ครับปลาขาวครับ ตัวยาวเป็นเมตรเลย โอ้นี่ปลากระทิงครับเนี่ย มีปลากระทิงด้วย ครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ที่นี่รับชอบรับประทานมากครับเนี่ยตัวยาวมากแล้วครับ อันนี้ปลากระโห้เนี่ยครับ ปลากระโห้ตัวใหญ่ๆเลย ตลาดที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะคึกคืนเลยนะครับ ผู้คนก็นิยม มาซื้อปลาสดกันที่นี่นะครับ โกโก้ ครับอันนี้กุ้งกุ้งแม่น้ำครับ นี่ ปลาขาวเยอะครับวันนี้มีแต่ตัวใหญ่เลย อ่า อันนี้ปลากด กดหัวเสียมครับเนี่ยหัวมันจะแหลมๆครับ มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้น <laughs> ฝั่งนี้ครับมันจะเป็น อาชีพหั่นปลานะครับ นี่ครับ เขาจะรับจ้างหั่นปลาครับตรงนี้ เขาจะเป็นแถวเลยนะครับ ร้านขายปลาเขาไม่มีบริการที่จะมาหั่นปลาสับปลานะครับก็ต้องมาจ้างตรงนี้ครับจะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลยที่เขารับจ้างนะครับ อย่าเห็นมีดเขาแล้วเนี่ยน่ากลัวเลยครับ งงไปเลยวะ นี่ครับทำแบบหั่นกันเป็นกองๆแล้วนะเศษปลานะครับเนี่ย นี่ปลากระโฮใหญ่ครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดโลนะครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับดูครับสดไม่สดนะครับ
নাই তো আর আছে এক এক দেড়
ยังดิ้นดิ้นอยู่เลย
আছে মাগুর আছে নিয়ে আবার
ร้านเครื่องเทศก็เยอะนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปหาซื้อเนื้อกันก่อนดีกว่าครับแล้วก็ไปซื้อพวกผักพวกวัตถุดิบนะครับไปทำเนื้อย่างกันครับวันนี้ ครับเดี๋ยวเราเลือกเนื้อกันก่อนเลยครับ
খুব মেলা হ্যাঁ, ওখানে বাঘ থাকলে অনেক বড় দেখা যায়।
ที่นี่เขาก็จะขายเนื้อแบบติดกระดูกนะครับ ก็ช่วงนี้นะเป็นช่วงถือศีลอดนะครับราคาเนื้อก็จะแพงหน่อยนะครับ วันนี้นะครับตกเอ่อกิโลละ หกร้อยแปดสิบทากานะครับ ขนาดต่อแล้วนะครับ <laughs> ตอนแรกเขาบอกว่าเจ็ดร้อยครับเขาลดให้เรากิโลละยี่สิบทากาครับ เหลือหกร้อยแปดสิบทากา
นี่ cutting อ่ะ
ভালো লাগলো? বাস বাস, ওকে ওকে, মাথাটা বাইরে দেখালি। ওকে দাও। আর একটা আমাদের কাট নো কাটিং মজো কইতাছ তুই বুঝতাছ দে। আর একটা দেখলো পালা হলো বুঝতো না।
ซื้อเนื้อเสร็จแล้วก็จะซื้อพวกเอ่อพวกเครื่องเคียงนะครับพวกหอมกระเทียม ผักนะครับไปปรุงอาหารครับตอนเย็น นี่เราซื้อขิงครับโลละร้อยยี่สิบทากานะครับ
না আচ্ছা ঠিক আছে।
ครับตาชั่งที่บังคลาเทศนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นตาชั่งที่เขาเอาไว้ตวง เหมือนตาชั่งโบราณนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ตามหาผักชีลาวกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าร้านไหนมีนะครับ
সমবেত সকল পাইকারি
นะครับผักที่นี่เขาจะเรียงแบบสวยงามมากเลยนะครับ
পক্ষ থেকে আপনাদের সবাইকে
ครับผมชอบมากแล้วผักที่เนี่ยเขาแตกต่างจากที่ไทยนะครับ <laughs> เขาจะเรียงได้สวยมากเลยนะ ครับบรรยากาศในตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ ตลาดมีพวน ตอนตลาดนี้ผมเคยมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เป็น เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตลาด ก็มีเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เลมอนเลมอน เดี๋ยวซื้อมะนาวกันก่อนนะครับ เนี่ยมะนาวลูกก็สิบทากานะครับ ตกก็ลูกก็สี่บาทครับ ถือว่าราคาสูงเหมือนกันครับมะนาว แต่มะนาวที่เนี่ยครับจะสู้มะนาวไทยไม่ได้ครับ มันไม่ค่อยมีน้ำนะมะนาว เราก็มีหลายไซส์นะครับ ก็ต่างกันหลายราคานะครับ ตกมาลูกก็สิบทากานะครับ ตอนนี้ครับซื้อของกันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับไปแล้วนะครับ ได้ริกชอพอดีครับ เดี๋ยวเราขึ้นริกชอกลับเลยครับ ก็วันนี้นะครับมีเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เราก็รีบมาซื้อของแล้วก็รีบกลับนะครับ หลายคลิปแล้วครับที่ถามผมมาเนี่ยคือเอ่อทำไมบังคลาเทศไม่ใส่แมสนะครับ ชาวบังคลาเทศเนี่ยเขาไม่ค่อยกลัวโควิดนะครับ ผู้คนก็เลยไม่ค่อยที่จะใส่แมสกันนะครับ แต่ว่าผู้ติดเชื้อโควิดที่เนี่ยครับ ไม่ได้ติดสูงอย่างที่คิดนะครับ ส่วนมากครับผู้คนก็ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วครับโควิดก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับที่นี่ นี่ครับกลับมาตอนเย็นนะครับ เชฟแจ็คเขาก็ทำเนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับนี่ครับเชฟแจ็คแล้วก็จัดเนื้อย่างครับวันนี้ นี่ครับ แซ่บๆเลย อืม นี่ครับเดี๋ยวเราชิมเนื้อกันครับนี่ ครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
ไม่ได้บอกลูกพี่นะ
อืม นี่ครับตามด้วยข้าวเหนียว ร้านลาบดีๆนี่เองครับเชฟแจ็คสุดยอดนะครับฝีมือวันนี้ก็ต้องขอตัวรับประทานอาหารเย็นกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ